อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนอ่ะกลับมากับวิถีพ่อค้าเสื้อผ้าเนาะวันนี้จะพามา ดูพวกของไทยๆแบบบ้านๆเนาะก็ตามชนบทการไปวัดไปวาการทำบุญหรือว่าการแต่งกายครับเราก็จะยังเป็นแบบ แบบค่อนข้าง ไทยๆเนาะเป็นแบบ ชาวบ้านนะก็ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของของชาติไทยเนาะนะฮะอย่างที่ร้านเนี่ยก็จะมีเนี่ยเห็นไหมก็จะมีพวกชุดขาวใช่ไหมครับมีชุดขาวนะแล้วก็จะมีผ้าเบี่ยงนะเขาเรียกผ้าเบี่ยงผ้า ที่คาดไหล่เนี่ยนะครับอย่างที่โชว์ในรูปเนาะแล้วก็จะโชว์พวกผ้าถุงนะมีผ้าถุงแบบต่างๆนะหลายแบบมากนะครับ แล้วก็มีพวกของผู้ชายก็จะเป็นผ้าขาวม้านะครับสรงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพา มาดูเนาะให้ดูบางบางแบบบางบางลายเนาะเท่าที่มีเนาะก็ก็แค่มาแบ่งปันกันเนาะไม่ไม่ได้มาอะไร อ่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี กี่รูปแบบซึ่งก็จะบอกว่า เยอะมากๆนะมีหลายแบบเป็นลายไทยเป็นผ้าทอเป็นผ้าผ้าที่มีลายที่ที่ตีนใช่ไหมเขาเรียกที่ตีน <laughs> ตีนผ้าถุงนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวอันแรกเดี๋ยวเรามาดูของผู้ชายกันก่อนเนาะจะเป็นผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าปัจจุบันเนาะก็จะเห็นว่ามีการพัฒนาลวดลายแล้วก็สีสันมากมายครับ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบสีแดงๆเข้มๆนะเดี๋ยวนี้มีผ้าขาวม้าเป็นแบบ ลายสีหวานนะอย่างที่โชว์ในรูปเห็นไหม มีสีออก แดงอ่อนๆนะสีฟ้าอ่อนสีเหลืองหรือบางมีบางผืนก็จะเป็นลายที่มองปุ๊บเห็นเลยว่าเป็นสีออกเชิงสีม่วงอะไรเงี้ยครับก็ก็กิ๊บเก๋ดีนะครับมีผ้าขาวม้าหลักๆก็จะมีสองขนาดเนาะมีขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะขนาด ก็ ก็ก็ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับอ่าอันนี้ก็จะโชว์ให้ดูนะเมื่อก่อนก็จะเป็นลายตารางเล็กๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีลายตารางใหญ่ๆนะแล้วก็สีสันก็สวยงามเนาะอย่างที่เห็นที่ภาพใช่ไหมครับ จากด้านขวามือเนาะเป็นแบบสีส้มคาดสีน้ำตาลนะก็มีสีคลามๆจากนั้นก็ผืนถัดมาก็จะเป็นเชิงออกสีฟ้าๆนะครับสีเขียวเงี้ยคือ มันเป็นลายที่สวยนะผมว่าถ้าคนที่ชอบอะไรที่ไทยๆเนี่ยลายผ้าขาวม้าเป็นเป็นอีกอันหนึ่งเลยที่ที่ดูดีอะถ้าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเขามีเอาไปทำเป็นแมสนะเป็นผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันถัดมาอ่ะเรามาดูเป็นอันนี้เป็นผ้าถุงนะครับผ้าถุงของผู้หญิงเนาะเดี๋ยวนี้มีรูปแบบอย่างเงี้ยสีสันสดใสนะดูสีสีส้มนะครับสีชมพูนะแต่ผืนกลางนี่เรียบๆนะเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นผ้าทออุตสาหกรรมครับนะไม่ใช่เป็นผ้าทอของชาวบ้านนะก็ก็สวยดีนะครับแล้วก็ ก็ยังไงอ่ะมันก็ จะราคาไม่แพงมากเนาะราคาที่ที่ชาวบ้านสามารถ จับซื้อ ไอ้จับซื้อซื้อหาได้เนาะก็ ก็เป็นของอุตสาหกรรมอ่าคราวนี้อย่างที่บอกครับที่พูดถึงของอุตสาหกรรมเพราะว่าจะยกมาที่ภาพนี้เนาะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นผ้าทอมือชาวบ้านนะครับจะราคาค่อนข้างสูงเนาะ แต่ลวดลายเขาก็จะแบบเรียบๆนะมันมันไม่อะไรมากแต่ว่าเป็นผ้าที่ ถ้าถ้าถ้ามามาจับดูเนื้อผ้าจะรู้เลยผ้ามันจะนุ่มนะแล้วดูดีนะดูดีใส่ดีนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างใช้ได้เลยสูงใช้ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าที่ร้านก็จะมีเก็บไว้หลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยให้ชาวบ้านเนาะที่เขาทอมือเนี่ยมีมีรายได้ด้วยก็เก็บไว้นะครับ ของพวกผ้าขาวม้าผ้าถุงอะไรพวกเนี้ย นะจริงๆขาย กำไรน้อยมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือของพวกนี้จะขายได้จนหมดไม่ค่อยมีของเหลือค้างสต็อกนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูที่ลายผ้าก่อนนะลายผ้าเห็นไหมอันนี้จะเป็นผ้า ทอเรียบๆนะแต่ที่ตีนผ้าถุงก็จะมีลายนะก็สวยงามดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปผ้าถุงของผู้หญิงนี่มีเยอะมาก อ่านี่เป็นสินค้าตัวเอกนะครับผ้าลายไทยนะครับผ้าลายไทยนี่ขายดีมากเลยนะครับเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ ผู้สูงวัยเนาะผู้สูงอายุของแถวๆที่บ้านเนี่ยครับท่านจะยังชอบใส่ผ้าถุงลายไทยชอบมากนะครับ เวลามีปีใหม่สงกรานต์นะหรือว่าช่วงวันหยุดอะไรยาวๆอย่างเงี้ยจะมีลูกหลานที่เขาไปทำงานต่างประเทศเนี่ยกลับเอ้ยไม่ใช่ต่างประเทศ ในกรุงเทพหรือว่าต่างประเทศก็ได้อะนะก็คือที่ที่ไม่ได้ทำงานที่บ้านนะส่วนใหญ่เขาจะกลับมาแล้วก็จะมาหาซื้อพวกผ้าถุงอะไรเงี้ยกลับไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับก็จะขายดีนะครับขายดีขายได้เรื่อยๆนะครับ นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นผ้าผ้าเขาเรียกผ้าถุงสรงอีกแบบหนึ่งนะก็จะลวดลายแบบค่อนข้างทันอะไรอะทันสมัยหน่อยลวดลายแบบไม่ไม่ใช่เป็นลายไทยจ๋าอย่างเงี้ยก็ก็พวกนี้ก็จะดูแล้วใส่ได้ สำหรับ คนวัยกลางคนเงี้ย สาวๆหรือวัยกลางคนเนี่ยเขาจะใส่ประมาณนี้ถ้าใส่ลายไทยอาจจะดูแก่ไปนะครับสีสันมีหลายหลากนะครับ นะ ก็จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูลายถัดไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ จะเปลี่ยนเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนี่ก็จะเป็นสรงนะเป็นผ้าสรงเป็นเป็นรุ่นที่คนวัยกลางคนเขาก็จะใส่กันนะครับผ้าก็สวยดีนะพิมพ์ลายสีสันสดใสนะครับ ขายดีอ้อลืมพูดถึงไปผ้าถุงเนี่ยเขาจะมีสองขนาดหลักๆนะครับก็มีสองหลากับสองเมตรนะเมื่อก่อน คนขายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้สองหลานี่มันเท่าไหร่สองเมตรเท่าไหร่นะอยู่ๆไปนานๆก็เริ่มว่าจะอ๋อ สองเมตรนี่จะกว้างกว่านะครับสองหลาเนี่ยหลาหนึ่งประมาณเก้าสิบเซนนะแล้วก็เมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนเนาะ อ่ะสลับกลับมาครับอันนี้ก็มาที่สโรงของผู้ชายเนาะแล้วก็จะมีผ้าด้ายดิบนะผ้าด้ายดิบเป็นผืนสีขาวที่วางอยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกครับของพวกนี้จะเป็นของที่ที่ร้านค้าตามชนบทอย่างที่บ้านๆที่บ้านเนี่ยจะมีนะครับกำไรไม่เยอะแต่ว่าเป็นของที่ไม่ค้างสต็อกนะครับเป็นอะไรที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเรื่องตกค้างนะไม่เหมือนพวกสินค้าแฟชั่นอะไรพวกนี้หรือของนักเรียนนะถึงแม้ว่าอ่า อะไรนะ กำไรอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าความเสี่ยงต่อเรื่องของคงค้างสต็อกเนี่ยเยอะมากนะครับธรรมดาเนาะการลงทุนที่มีความอะไรนะกำไรสูงย่อมมีความเสี่ยงสูงเนาะของไทยๆบ้านๆเนี่ยก็ความ อะไรนะกำไรน้อยหน่อยแต่ว่าความเสี่ยงเรื่องต้นทุนไม่มีนะภาพที่ผ่านไปก็เป็นหมอนหมอนขิกเนาะก็เรียกหมอนขิกใช่ไหมเนี่ยก็จะมีฮะน่ารักคนคนไทยตามชนบทบ้านเรายังชอบทำบุญนะเป็นหมอนเป็นลูกก็มีเป็นเฉพาะเขาเรียกว่าเปลือกนะครับเอาไปยัดนู่นเองนะก็มีนะชาวบ้าน แถวๆบ้านหลายๆบ้านเลยเขาก็ยังยัดหมอนกันเองนะครับ เขาจะมีขายนะครับ นะขายกันเป็นแพ็คๆอย่างนี้เลยล่ะนานๆทีถึงได้ขายแยกเป็นลูกนะส่วนใหญ่เขาซื้อกันเป็นแพ็คๆหลายแพ็คด้วยนะครับแพ็คหนึ่งนี่มีสี่ใบด้วยกัน อ่ะมาถึงท้ายคลิปครับเนาะก็ มาเล่าให้ฟังเนาะก็จะเอาของในร้านเนี่ยมาเล่าก็ เป็นอะไรที่มาแบ่งปันกันนะว่าร้านค้าร้านหนึ่งในจังหวัดนี้มันมีสินค้าหลายหลากหลายประเภทมากเนาะก่อนหน้านั้นเล่าเรื่องกระเป๋าเรื่องรองเท้าแล้วมาคราวนี้มาเรื่องของบ้านไทยๆเนาะและที่สำคัญที่อยากมาเล่าเพราะว่า <laughs> มันเป็นวันหยุดสงกรานต์เนาะซึ่งจะบอกว่าหยุดเชยๆสงกรานต์ซึ่งปีนี้ของสงกรานต์หรือเสื้อสงกรานต์อย่างที่วงเอาไว้เนี่ย ปีนี้ลงของมาเยอะมากก่อนโควิดนะแต่ว่าพอมันมีโควิดขึ้นมา <laughs> ของที่เอามาขายได้แค่ตัวเดียวฮะตั้งแต่ซื้อของมาเนี่ยตอนนี้ขายได้ตัวเดียวซึ่งสินค้าพวกนี้ก็ต้องช่วยๆกันเนาะปีหน้าก็จะเอาลายนี้แหละมาขายเนาะก็ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจและเห็นใจกันนะครับว่าเพราะว่าของที่ลงไว้เมื่อต้นปีสำหรับสงกรานต์ปีนี้มันไม่ได้ขายจริงๆนะปีหน้าหวังว่าเราจะได้เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเนาะแล้วก็หวังว่าพ่อค้าก็จะสามารถเคลียร์สต็อกเสื้อสงกรานต์ออกไปได้จนหมดนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันเรื่องอื่นในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ